ขอบคุณคุณสรทันนะครับ มาดูสรุปสถิติอุบัติเหตุในช่วง ห้า วันที่ผ่านมากันสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งมีผู้เสียชีวิตแล้ว สองร้อยสี่สิบแปด รายนะครับ แล้วก็มีผู้บาดเจ็บจำนวนกว่า สองพันหกร้อยสี่สิบสาม คน โดยจังหวัดเชียงใหม่นั้นได้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดจำนวน เก้าสิบเอ็ด ครั้ง ส่วนจังหวัดนครราชสีมานั้นมีผู้เสียชีวิตมากที่สุดจำนวน สิบสอง รายครับ ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ได้สรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนวันที่ ห้า ของช่วงรณรงค์ร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย สงกรานต์ทั่วไทยไร้อุบัติเหตุ พบว่าเกิดอุบัติเหตุ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ครั้ง ผู้เสียชีวิต สี่สิบสี่ ราย ผู้บาดเจ็บ ห้าร้อยเอ็ด คน รวม ห้า วันตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เมษายน เกิดอุบัติเหตุ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ครั้ง มีผู้เสียชีวิต สองร้อยสี่สิบแปด ราย และมีผู้บาดเจ็บ สองพันหกร้อยสี่สิบสาม ราย โดยจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุด ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ เก้าสิบเอ็ด ครั้ง และจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุด ก็คือจังหวัดนครราชสีมา จำนวน สิบสอง ราย ส่วนจังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ หรือว่าตายเป็นศูนย์ มี แปด จังหวัด ได้แก่อำนาจเจริญ ชัยนาท เพชรบุรี ลพบุรี อ่างทอง นราธิวาส พังงา และจังหวัดยะลาครับ สำหรับสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่เมาแล้วขับร้อยละ สามสิบห้าจุดสี่หก ขับรถเร็วเกินกำหนดร้อยละ ยี่สิบสี่จุดแปดเก้า ขณะที่ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่รถจักรยานยนต์ร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ รถปิกอัพร้อยละ สิบจุดเก้าสี่ ส่วนพฤติกรรมเสี่ยงที่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิตสูงสุดได้แก่ไม่สวมหมวกนิรภัยร้อยละ สิบเจ็ดจุดเก้าแปด และส่วนใหญ่เกิดในเส้นทางตรงร้อยละ หกสิบห้าจุดหกสี่ บนถนนทางหลวงแผ่นดินร้อยละ สี่สิบจุดศูนย์เก้า ครับ ทางนี้ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนได้กำชับให้ทุกจังหวัดปฏิบัติการลดอุบัติเหตุทางถนนรองรับการเดินทางกลับของประชาชนโดยเน้นหนักถนนสายหลักเส้นทางเข้ากรุงเทพมหานครเป็นพิเศษโดยบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดพร้อมเตือนไปยังผู้ขับขี่ให้จอดพักเป็นระยะระยะเพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางถนนจากการง่วงแล้วขับครับ